12.30 น.วันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ครับพี่น้องครับ พาดู บรรยากาศหอยพรเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวด้วยมือนะครับ ใช้เคียวนะครับตัวนี้แปลงนี้ นี่น้ำเต็มครับ ระดับน้ำของไส้ไก่ครับระดับน้ำในแปลงนี้ น้ำเต็มไม่ปล่อยครับ เก็บกับน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง นั้นวิธีการเดียว ที่จะทำได้คือเกี่ยวมือครับ รถไถรถเกี่ยวลงไม่ได้แน่นอน ครับ นี่ครับระดับน้ำ ของไส้ไก่กับระดับน้ำในแปลงระดับเดียวกัน นี่ครับน้ำยังท่วมอยู่เลย นี่ครับน้ำยังท่วมอยู่เลยครับ น้ำขึ้นแข้งครับ ปีนี้ต้องยกคันนาให้สูงขึ้นมาอีก ปีนี้เปลี่ยนแผนนะครับ ปีนี้จะไม่ปลูกข้าว ปีนี้เดี๋ยวจะทำเป็น นาผักกับผักพาย ผักขะแยง และผักบุ้งแก้วครับแปลงนี้ ประมาณ2 ไร่ ไม่ปลูกข้าวแล้ว นี่ครับ น้ำเยอะ
โอ้งานหินงานหินแล้ว
เนี่ยหอยพรเกี่ยว
งานหินแล้วปีนี้
เสร็จแล้วมัดนะครับ แล้วก็ เอาขึ้นไปตีไป นู่นนะครับที่บ้าน พอดี
ต่อไปคงไม่ทำแล้วล่ะ ข้าวน้ำเยอะ
พอดีว่ามี
ปลูกผักพายผักบุ้งไปแล้ว
พอดีมีผ้าเขียวเนาะ ใส่ผ้าเขียว ที่สบายนะ ผ้าเขียวบอกผมครับ เดี๋ยวเอามาตีข้าว นี่ครับเนี่ย
ปลาโดดกิน ไอ้เม็ดเขาเต็มอยู่
ปลาเยอะ นี่ครับนี่ครับถึงเข่าเลยนะ น้ำ นี่ครับ วิธีการเกี่ยวข้าวสมัยก่อน
คอยเกี่ยวไปเนาะ
ไม่มีรถ ไถ ก็จะแบบนี้ครับ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ใช้วิธีการ ก่อนนี้เกี่ยวเสร็จก็จะตากแล้วก็จะมัด เป็น ฟ่อนๆแล้วก็จะหาบขึ้นลานนะครับเหมือนกันเมื่อก่อนนี้จะมีลานลานก็ใช้ขี้ควายทำ ขึ้นลาน แล้วก็ใช้วิธีการตีฟาด สมัยก่อนแต่ทุกวันนี้รถเกี่ยวครับ เสร็จ ทีเดียวสะดวกขึ้น นู่นครับรถเกี่ยวมาแล้วนู่น ห้อยพร ของพันเหามาแล้ว
อันเฮามาแล้วนะ
ครับ เกี่ยวข้าว แปลงนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวพันธุ์ยังก่อปีนี้
อันนี้ เตี้ย
ฮะ
ข้าวเหนียวเตี้ย
อ๋อข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ย มาจากสุรินทร์ใช่ไหม
มาจากย่าแสง
อ๋อมาจากกันทรลักษ์กับ พันธุ์เตี้ย ปีที่แล้วนี่ เขี้ยวงูเนาะ
เกี่ยวงู
นี่ครับระดับน้ำยังสูงอยู่เลยนะ เดี๋ยวพายเหือมายามมองกลับเลยเนาะ เปียก
ครับ มันเห็นมันติดอยู่เด้
ติดบ่ นี่ครับ การเกี่ยวข้าวหอยปอน เกี่ยวจริงๆก็วันเดียวก็จบครับเนี่ย ใช้เวลาวันสองวันก็จบแล้วเกี่ยวจริง นี่นะครับมาละพันเหา ครับ พันเหานัดรถไถมาแล้วครับวันนี้ รถผู้ใดคันนี้
รถ เต่าหรือเปล่า
เจ้าของรถเกี่ยวดิบ่
แม่น
เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่ติดตาม นะครับ ก็ให้ มีความสุขกับการใช้ชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ